Part 3เหรอวะ
เออนี่ ภาค3
Chapter 1ไอ้เหี้ย part 3มาอัปเดต
ขึ้นเฮลิคอปเตอร์มา
โอ้ยเค
โอ้ยเหี้ยไม่ยังไม่เข้าเลย
เกมดีว่ะ
ในเรื่องเลยกราฟิกแม่งจัดหนักชิบหาย
เข้าใจ ต้องเข้าใจเกม Roblox มันมีทุกเรื่อง
แม่ง
เฮ้ยหาทำไอ้เหี้ยเกมผีอ่ะมึงเล่นเกมผีอ่ะมึงเข้าใจปะมึงเล่นเกมผี
และนี่คืออะไรวะไอ้ครอสเนี่ย ครอส
โค้ดเปล่าเจียนอลนี่เปล่านี่เหรอ
นั่งแอบ
เออนั่ง
หนังเหลือมัว
ไปไอ้เหี้ยกูว่าทางนี้แหละ ตามมา ไอ้พวกเน็ตอ่อน <laughs> มันกระโดดยังดีเลยอยู่เลย <laughs> กด F สำหรับไฟฉายเออกูรู้ตั้งแต่แรกแล้วคิดไหมไม่ต้องบอกหรอก ไอ้คิดไฟฉายบั๊ก ปิงเท่าไหร่วะไอ้เหี้ยปิง200ทำไมไฟฉายกูบั๊กเนี่ย
ไม่ไก่
ไปวิ่ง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 ใครวิ่งไม่ทันกูไม่รู้นะ
วิ่งทำไมกูกดไม่ได้
มีทางรถไฟว่ะ จะไปทางไหนวะ ตรงเหรอวะ เออกูรู้มึงเคยเล่นไปเลยนำเลย นำดิ เออ
ซ้ายซ้ายดี
กูขวาไอ้เหี้ยกูชอบร้ายไอ้สัตว์ไม่เคยซ้ายดีหรอก
ทางไหนต่อวะ
ไอ้เหี้ยกูไม่รู้
เกมปืน
กูเดินตามทางรถไฟไปนี่แหละ
ก็เหมือนกัน
เลยผีแก่งูเลย
โอ้ยเหี้ยเริ่มแหลกแล้วไอ้เหี้ยโหลดผีมาให้กูแน่นอนอะ
วางกันนั่นแหละไอ้เหี้ยแม่งกระตุกมาเลย
เออ มันก็กดนั่งเลย
แน่
เหี้ย อะไรวะ นี่ไงมันก็เปิดได้ไงอะไรพวกมึงเนี่ย
เอาเออมันผมเข้าคนละฝั่งนี่หว่า แล้ว
นี่ไงเปิดไฟ
เนี่ยดูบาร์นี่ไม่มีไฟฟ้า
กูก็เปิดไฟฟ้าแล้วนี่คือลิฟต์ เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งลงลิฟต์ ไม่มีพลังงาน เดี๋ยวเดี๋ยวมึงอย่าเพิ่งลงลิฟต์กัน มึงออกมานี่กัน
นี่พลังงานคาราโอนี่
ไอ้กูสับแล้วตะกี้ ในนี้มีอะไร ที่ซ่อนแน่เลยกูว่า ผีเหี้ย
ผีเนี่ยข้างหน้าเนี่ยพี่ไม่เห็นเนี่ย
วิ่งดิเหี้ย เฮ้ยเหี้ยผิดทาง
อุ้ยเชี่ยอุ้ย
เหี้ยมันตามใครไม่รู้ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย ตามกัน
แม่ง
อยู่ข้างนอกกันอะผีอยู่ข้างนอกอะ
เหี้ยผีนี่แม่งตีชิบหายเลยแม่งมาที่เกิดที่อยู่เซฟเลยนะ เฮ้ย กูบอกว่ากูเห็นผีแม่งน่ากลัวชิบหาย
เฮ้ยเหี้ยอยู่หน้าประตูไอ้สัตว์
เฮ้ยเฮ้ยหน้าประตูเฮ้ย
ไอ้สัตว์มันรู้ว่ากูอยู่เนี่ย ไปเลยมึงออกไปรอมันดิมันไปแล้วมันไปแล้ว มันไปแล้ว กูไปแล้ว มันไปไหนอะปิดประตูปิดประตู พวกกูต้องไปทางนั้นเปล่าวะ
เออใช่ทางผีดักนั่นนะเนาะ
ไป
เมื่อกี้ไงผมแม่งเห็นก่อนเลยแม่ง
นี่ทางนี้แม่งก็มีเนี่ยทางเนี้ย
นี่ผีมันจะด้อมๆมองๆเว้ยผี
เออลองลงลิฟต์ก่อนไหม ก่อนที่จะไปหาผี
เออมาดิ
มันไม่มีพลังงานอะ
มึงไม่กลัวหรอก
รู้แล้วเกมเนี้ยเกมไหน
นั่นอะกูเห็นตาขาวๆมันอยู่ตรงหน้าน่ะ
เฮ้ยเฮ้ยวิ่งมาแล้วไอ้เหี้ยเฮ้ย
<laughs> กูหนัก
เฮ้ย เฮ้ย
กลัวทำไมผมยังไม่กลัวผีเลย
เนยไม่กลัวผีมึงอยู่ไหนไอ้สัส
มึงไม่เจอ มึงไปก่อนดิ
ไม่ดีอ่ะ
มึงไงอยู่ไหนไอ้สัส
ตามมาดิ
มึงอยู่ไหน
นี่อยู่ตรงกลาง
เริ่ม
อ๋อเนี่ย
จะเข้าไปหาผีเนี่ย
ตรงไปเลยตรงไปเลยกูอยู่ข้างหลังมึงเนี่ย
ลงไปดิเมื่อกี้แม่งผีแม่งไอ้ผีนี่แม่ง
ไอ้เหี้ยอะไรมึงเนี่ยตรงไปดิ
ตรงนี้
มันกลับมาเน้นดักไอ้ผีเนี่ยข้างหน้ามึงอะเฮ้ยมันวิ่งมาแล้ว
มึงกูนอน
แม่งตายแล้วเนี่ยใครวะใครตายไปแล้ววะ
ใครไม่รู้โดนแดกอะ ใครไม่รู้ปิดประตูเนี่ยกูเห็นผีไอ้เหี้ยยืนอยู่ตรงเนี้ยเนี่ย
เหี้ยผีแม่งเข้าบ้านมาได้พี่
ผีมันเข้ามาแล้วนะไอ้เหี้ย
ปิดประตู
ผีไม่เปิดประตูได้อะ ไอ้ใส่นู่นแม่งไปอยู่นู่นแล้ว
แล้วผมถึงไม่กลัว พอผีจะเข้ามาผมก็ปิดประตูไง
ไอ้ผีฉลาดไงไอ้เหี้ยเปิดประตูได้ไอ้สัตว์
ผีไหนวะมึงดูนี่ผีไหนวะ เฮ้ยผีไปแล้วผีไปแล้วผีไปแล้วเดินไปเดินไป
ปิดกูถีบ กูเข้าห้องน้ำแล้วไปแล้ว
มาทางนี้ดิมาทางนี้ดิ
เฮ้ย
เนี่ยมาเข้าไอ้ฝั่งข้างๆห้องน้ำเนี่ย คืออะไรวะ
ห้องนอน ไอ้เหี้ยผีอยู่หน้าประตูเนี่ย
อ่ะกูตีได้เนี่ยกูหลบได้เนี่ยกูเนี่ย
เฮ้ยกูหลบได้ว่ะเฮ้ย เฮ้ยกูหลบได้ <laughs> กูหลบในตัว ไอ้ดิผีไม่มาหรอกไอ้มึงกลัวอะไร
นี่ต่อน้ำแล้วนุ้ย
เราต้องต่อไปห้องไหนวะ
เออ
ห้องไหน
ดูดิ
อันนี้คือห้องควบคุมอันนี้ห้องนอนวะ
นี่ไงต่อไปแล้วต่อไปแล้ว
ไป ไอ้นู่นนำไปละ เปิดตัวไว้เพื่อหนี
ออกไปหน้าห้องรอผีไง
มึงจะปิดทำไม
เนี่ยตามผีเข้ามา
เฮ้ยมีอะไรปะข้างบนมีอะไรปะ
จ่ายตังค์
ไปดิใครไม่กลัวผีอ่ะนำไปเลยไม่ต้องกลัวหรอกไอสัตว์มึงจะปิดทำไม ห้องข้างๆเนี่ยมึงเปิดห้องข้างๆวิ่งตรงไปห้องข้างๆเนี่ย ข้างหน้านั่นน่ะมึงเปิดได้น่ะ เปิดได้ไหม
เฮ้ยผีวิ่งมา
<laughs> กูไปละ
ผีวิ่งมา
กูไปละ
เฮ้ยไอ้ม่วงมันตายได้แหละ
อะไร
ยังไม่ตาย
เฮ้ยเหี้ยผีแม่งวิ่งมาเลย
เนี่ยกระจอกมันตาย
ผีไหนมึง
เมื่อกี้มันวิ่งมานี่ไง
เฮ้ยไอ้สัตว์ มองไม่เห็นเลยวะ ไปไหนละ
อ๋อมันเปิดไม่ได้นี่หว่า
มันพาผีวิ่งมาแล้ว
โอ้ยสัตว์กูตายเหี้ย เหี้ยกูว่าแล้ว เฮ้ย
ไอ้เหี้ยแม่งไปวิ่งล่อผีมาไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย
ไอ้โง่เกินเนี่ย
ผีมันอยู่ไหนวะ ผีไม่ตามมาไหม ไอ้นั่นแหละ ไอ้เหี้ย
ตายผีเราต้องไหนเนี่ย
ไอ้เหี้ยมึงไปดิ มึงไปดูผีดิ
ผีออกมาจาก
ผีไปละ
นี่ไงผี
เดี๋ยว
ผีมาแล้ว เหี้ย
ข้างหลัง น่ะผีก็วิ่งอ่ะ
อุ้ย
นอนเลยนอนดิ้นเลยว่ะ
แม่งผีแม่งเดินมาโคตรไว
เอาใหม่ไม่แกล้งกันละกูจะตามในเรื่องให้จบๆละที่ไหนมึงจะปิดประตูไม่เป็นไร
แม่ง มันจะเล่นแบบขำๆไง เฮ้ย ประตูอะ
กูเห็นผีละ ผีอยู่มุมนั้น
เฮ้ยผีวิ่งหมาพี่เจ
ไอ้เขียววิ่งเนี่ย เฮ้ยเหี้ยแม่งกูนี่แหละ
ผมก็ดูเนี่ยแม่ง ใครวะ
double kill ไอ้สัตว์ไง
ล้างออกก็ได้
กูไปละ เฮ้ย ไอ้เหี้ยผีวิ่งมาหากู เดี๋ยวนะ ห้องนี้เข้าได้ มาดิกูจู้กับมึงเนี่ย เฮ้ยกูอยู่ในห้องไหนวะ มาแล้วน่ะผีมาละผีมาละวิ่ง ล็อก นี่กูเก่งไอ้สัตว์ ห้องนี้เปิดไม่ได้ห้องนี้เปิดได้ห้องนี้เปิดได้
ในห้องกูเนี่ยไอสัตว์เปิดแม่งไม่ได้ว่ะ
ผีอยู่ข้างหลังมึงเนี่ย
อือ
เฮ้ย คุณนั่ง คุณห้องนี้เข้าได้ห้องนี้เข้าได้
รอบผีให้
เฮ้ยมีขวานมีขวาน
เฮ้ยผีมาพี่เจ
กูไม่รู้กูไม่สนใจอะ
เนี่ยพี่สั่งไม้นี้ดิ ขวานไม่ได้หรอกขวาน
สบายไหน สับทำเหี้ยผีมันก็มาดิสัตว์ เนี่ยผีน่ะ กูรู้มึงวิ่งไม่ออก
ใหญ่แล้วแหละแต่ว่าผมนั่นอยู่
นี่ไงผีก็อยู่กับผมเนี่ย
ผีอยู่ไหนวะ
ไงอยู่ตรงกลางที่พวกผมชอบแอบกันเนี่ย
อ๋อนั่นไงกูเห็นแล้วกูเห็นแล้วกูไปแล้ว
เออใช่แล้วใช่แล้ว
ห้องนี้เปิดไม่ได้ ไม่มีพลังงาน
ผีกำลังวิ่งมาพี่เจ
ห้องนี้ก็เปิดไม่ได้
ผีแม่งไปแล้วนะเว้ย
อ๋อกูเห็นห้องควบคุมแล้ว ใครก็ได้ไปสับสวิตช์หน่อยดิสับไอ้ท่อนั่นน่ะให้เป็นห้องควบคุม
ไม่ได้ดีแม่งผีแม่งกำลังมาเนี่ย
ผีมาหากูอยู่เนี่ย ผีมาไล่กูอยู่เนี่ย
เอ้ยมาผมไม่
เดี๋ยวกูจะล่อมัน เออ <laughs> กูไปแล้ว บ๊ายบาย
อุ้ย
บ๊ายบาย กูเห็นห้องควบคุมแล้วกูเห็นห้องควบคุมแล้ว
โอ้โหผีเยอะ
เออ
มาก็ไม่ปิดประตูหรอกผมด้วย
ผีอยู่ห้องไหนวะ โอเคผีอยู่นู่น ผีไปหาพวกมึงนั่นแหละ
เออผีแม่งไม่กัดไอ้เนี่ยนั่นผี
เอ้า
เนี่ยไอ้จอแฮนเนี่ย
เออกูก็เห็นแม่งผีแม่งเดินผ่านมันเว้ย
เออแม่ง
มันเป็นอมตะเหรอ มันเปิดไม่ได้อะ
โอ้ผีมองไม่เห็นเลยผมอ่ะ
โอ้เกิน
เออ ห้อง ผีอยู่ไหนผีอยู่ไหนถามหน่อย
เดี๋ยวว่าผมเนี่ย
ผีก็อยู่แต่
อ๋อ
คือมันต้องมีตัวคนต้องมีคนรอหนึ่งคนเว้ย
เฮ้ยผีอยู่แต่นี่นี่
เดี๋ยวนะห้องอะไรที่หนึ่งหาห้องล็อกเกอร์ ปลดล็อกประตูค้นหาขวานแก้ไขปริศนาคอมพิวเตอร์
มั่วแม่งปิดประตูห้องแม่ง
โอเค ผีอยู่ตรงหน้าประตูนู่นใช่ไหม โอเคกูเห็นแล้วเดี๋ยวกูแก้ไขปริศนา
วิ่ง ไปเรื่อยๆ ไปข้างหน้าดิ
ก็ไปดิยิงดักอยู่ไอ้เหี้ย
พี่จีแม่ง ผีแม่งเหมือนรู้ว่าแม่งมาดักกู
โอเคเอานี่ห้องเป็นห้องหลบตรงนี้นะห้องคอมเนี่ย
ผีไปหาพี่เนี่ย
ตรงนี้มีห้องหลบ ไม่เป็นไรกูหลบห้องนี้อยู่ พวกมึงอะวิ่งมาเลย อ่ะกูปิดตรงนี้อ่ะ ปิดตรงนี้ซะ ปิดตรงนี้
ปิดตรงนี้
<laughs>
ใครมาบอกกูด้วยนะเว้ยใช่ไหมไม่ใช่ว่าผีมาแล้วเงียบกริบ
เออ เรียบร้อย อะ
ได้พี่เจได้
มันให้กูเปิดเลยให้กูปิดวะเนี่ย เออ ห้องแลบ ผีอยู่ไหนผีอยู่ไหนอ่ะ
จุดเกิด
ใครไม่รู้มาหน้าห้องกูเนี่ย
หนึ่งเนี่ยแกะหนึ่ง
ผีอยู่ไหนผีอยู่ไหน
น่าจะกำลังเดินมา
อยู่ตรงเนี้ย
โอเคผีมาทางนี้ไปละ
เฮ้ยผีมาผีมา
ห้องแลบห้องแลบอยู่ไหนนะ มันวิ่งได้ไม่จำกัดอะพวกมึงกลัวอะไร ห้องนี้ปะ
เรียบร้อยผีมาหาพี่แล้ว
ห้องแลบมันอยู่ไหนห้องนี้เหรอ ไม่ใช่
ห้องนั้น
ห้องเซฟ ห้องแลบมันอยู่ไหนวะ ผีมาเหรอ
เฮ้ย
ไม่มาก็เฮียแล้ว
แกตู้
ใครตายอ่ะ <laughs> มันวิ่งไปหานู่นแล้วไปวิ่ง
เฮ้ยผีมันเข้ามาจุดเกิดไม่ได้
เฮ้ยเฮียไอสัตว์ เอ้ามีสองตัวเหรอ
หนึ่งตัวดี
หนึ่งตัวเองเหรอไอเฮียกูเห็นมันวิ่งไปหามึงไงเนี่ย
มันก็วิ่งมาผมเลยแต่ว่ามันบั๊กไง
อ๋อบันมันมา ไอเฮีย นี่ไงมันวิ่งมาละกูไปละ <laughs> มันเปิดประตูได้มึงปิดทำไม
มันเข้ามาไม่ได้มัน
นั่นน่ะ <laughs> พวกมึงโดนพวกมึงโดน
แต่ว่ามันเข้ามาไม่ได้มันอะ
เออสวยงามสวยงาม อ๋อนี่ห้องเซฟ
เออ
ผีมันอยู่ดิ <laughs> พวกมึงก็ไม่ต้องปิดประตูดิถ้าผีมันมาไม่ได้อะ เห็นไหมล่ะ
ยืนต่อหน้าผีเลย
มันเข้ามาไม่ได้หรอกผี
เอ้ยเกือบแล้ว เฮ้ยไอ้เหี้ยเฮ้ยไอ้สัตว์ <laughs> กูเกาไข่อยู่เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเอาพี่เจปิดประตูทำไม
กูไม่ได้ปิดประตูมันเปิดเนี่ย
อาบอก
ว่าอยู่ไม่ยืนเขาไม่ได้วะ
โอ้
นมเปล่า ชั้นล่างอ่ะชั้นล่างอ่ะ
อืมยังไม่
ล่างสุดอ่ะ
ลูกพี่เจเราต้น
คือ
ล่างสุด
อ๋ออ๋อโทษดีกว่า
<laughs> น้ำแข็งหอยเตี้ย
เล่นตู้ผีเล่นดีกว่า แม่งสนุกเลยยี่
เฮ้ยตะกี้มึงเปิดอันนี้แล้วใช่ไหม
นี่ไง
ไม่เห็นเปิดประตูไหนได้เลยมึงเปิดพลังงานแล้วไม่ใช่เหรอ
ไอ้ผีนี่แม่ง มาไวเกิน
ผีแม่งมาจุก แม่งไม่ได้แดก
ออกไปยังห้องนอนแล้ว เนี่ยผมพุกจัดอ่ะ ไป
ไม่งั้นห้องไฟฟ้าอย่างอื่นมันเปิดได้ในไวพี่ เดี๋ยวมันตามกูมา
ผีอยู่ไหนวะ
เนี่ยอยู่ตรงห้องคอม
เอาละ
อยู่ห้องคอม
ยี่
นั่งนี่นั่งเป็นตัวเลย
มันต้อง
มันก็เกมแตกต่างแม่ง
ไม่เขาทำมาไม่สมบูรณ์เปล่าวะ หรือเขาทำสมบูรณ์แต่พวกกูโง่วะ เนี่ย
เฮ้ย
อ๋อ
หนีจี
อ๋อ อ๋อ อ๋อเห็นแล้วไอ้เหี้ย
ไม่หลอกดิเกมยังหลอกอยู่เนี่ย
มึงตายเหรอ
ไม่ผมไม่ตาย แม่งผีตามผมมาแล้วเนี่ยแม่งมาแหลก
ผีอยู่ไหนผีอยู่ไหน
เนี่ยอยู่ห้องคอม
ห้องคอมใช่ไหม เดี๋ยวกูดูก่อน กูต่อไฟไปที่ห้องควบคุมได้แล้วเอ้ยกูเห็นตาผี ว่าผีมันต้องมาฝั่งซ้ายแน่เลย ใช่ผีมาฝั่งซ้าย ห้องควบคุมเปิดได้แล้ว อ๋อ เอาขวานมาสับห้องนี้เอาขวานมาสับห้องนี้
ผมว่ามันกี่
ห้องนอนอยู่ไหน
ขวานอยู่ตรงห้องนอนมันดันศพไอ้นี่ไปแล้ว <laughs> มันส่งหาผีพอดีเลย
พี่ไปดูศพผมดิมีขวานอยู่หรือเปล่า
ไม่มีไม่มี
ไหนว่าขวานเย็น
ผมไปเอาไหมขวานอ่ะ
ขวานอยู่ห้องนี้ขวานอยู่ห้องนี้กูเห็นละ
เออนั่นแหละขวานนะเออ เลยตัวแบก
ผีอยู่ไหนวะ ผีอยู่นี่ เฮ้ยมึงจะปิดทำไมแล้วใครปิดวะ
ปิดวะไม่ได้ปิด
ไม่ได้ดังก็ปิดนั่นแหละดังออกมาแล้ว
อะไร
เออมาดีมาสับ
เออดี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  ตายปะ
ไม่ตาย
สวยงามสวยงาม
เหลือที่แอบอ่ะ
ปิดประตูด้วยปิดประตูด้วยปิดประตูด้วย เฮ้ยมึงไปไหนอะ
เนี่ยรอดผีมาแล้วเนี่ย
เฮ้ยผีแม่งมาข้างๆนี่นี่หว่า
โอเค รอการป้อนข้อมูล รหัสมีเลข3ตัวโอเคพวกมึงเจอเลข3ตัวที่ไหนบ้าง บอกกูได้
มีเลข10มีเลข7
เลข4กับเลข7
เลข10หรือเลข7
เลข10กับเลข7ไม่รหัสดิแค่3ตัว10107เหรอ
ไม่รู้ดิ
ไม่ได้ กูกดปิดประตูไปแล้วดิ
มันมาหาผมอยู่เนี่ยตอนเนี้ย
ไม่ มันอยู่นี่กับกู
เฮ้ยแม่งผีแม่งดักนี่หว่า มึงงานคือนี่ผีนี่แม่งโผล่เลย
1 3-1
รู้จะแล้ว
นะ
31-3
2-9อะไรวะเนี่ย
อ๋อเขาทำผิดตัว 3หรือเปล่าเออใช่32เนี่ย123เปล่า
แค่ 3 ตัวไม่ใช่เหรอ
ใช่ไหม พี่ลองดูก่อนที่123อ่ะ
ไม่กูยังไม่ไว้ใจ2-9 2931เหรอ แค่3ตัวไม่ใช่เหรอ
มันอาจจะแบบ
อ๋อ เลข2ตัวที่2คือ9ตัวที่3คือ1ตัวที่2คือ9 3คือ1 9 1แล้วก็อะไรอีกสักตัว
919พี่ลองดิ919
ไม่ใช่1ตัวที่3คืออะไรนะตัวที่3คือ1ตัวที่3คือ1 2 9
นี่แม่งโคตรมึนอ่ะ
ผมไม่ได้
791 Unlock Research โอเคผีอยู่นี่ กูจะไปสับไฟให้เหมือนเดิม
มา
ล่อผีไปหาพวกมึงหน่อยดิ กูจะไปห้องนู้น ตอนนี้กูเริ่มไม่กลัวแล้วเนี่ย
ปิดประตูไม่ได้เลย
แลบเปิดได้แล้ว สวย โอ้โหต้องใช้ขวานอีก เมื่อกี้กูเห็นผี โอ้โห
วางนี่อยู่ไหนวะ
โอ้แป้งผีแม่งเหมือนกับแม่งมันรู้ว่าแม่งดักกูทุกรอบไอ้เหี้ย
E ห้อง E1 และห้อง F1 เปิดแล้ว
เออใช่แล้วห้องนี้หนึ่งเนี่ย
ห้อง E1 อยู่ไหน
แล้วก็ห้องนอนอีกหนึ่ง ห้องรูมห้องนั่งเล่นนี่หว่า
ห้องวิจัย เปิดแล้ว
อันนี้ก็ปิดไม่ได้เลย
คือต่อไปไปแล้วไง ผมเอาไว้เปิดทิ้งไว้ไม่มีเหรอคุณ
กูเปิดทิ้งไว้พวกมึงหมดเลยเนี่ยพวกมึงอยากเข้าตอนไหนก็เข้า
ที่โมไม่เปิดทิ้งไว้ไงไม่ต้อง
ห้อง F1 เดี๋ยวกูดูก่อนตอนนี้กูมี นิกเกิล ทดลองดินปนเปื้อนเหี้ยอะไรสักอย่างเนี่ย ผีอยู่ไหน
ไหนพี่เจเปลี่ยนสวิตช์ไงดิ
ผีอยู่ไหนฮะ
พวกผมติดอยู่นอกนี้เนี่ย
ติดอยู่ห้องไหนนะ
ห้อง
มันก็เกิดมันก็กดดิกูไม่รู้ผีอยู่ไหนเนี่ย
ผมไม่ติดเลย
มันตามกูอยู่เนี่ย
เฮ้ย
มึงก็มาดิ เฮ้ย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  โดนแดกไหม
ไม่โดนไม่โดน
ไม่โดนแล้วใช่ไหมโอเคกูจะไปใส่รหัสแล้วนะ อุ้ยเชี่ยแม่งโผล่มาห้องนี้พอดี อยู่นั่นรออยู่นั่นรอ
ไปวะ เฮ้ยมันจะดันกูไปดิ
มันดันไม่ได้เลย
แบบนี้แหละ
ผีอยู่ไหนวะ โอเคกูเห็นละ เรียบร้อย ผีหายไปละ
โง่
เดี๋ยวกูมาเก็บอันนี้ก่อนเก็บตัวอย่าง มึงก็มาเก็บด้วยก็ได้เนี่ย
เก็บได้หมดทุกคนแล้วนะ
เออเก็บได้หมดทุกคนเลย แล้วก็มาตรงนี้ ผีมันจะอยู่ตรงนี้ ซึ่งก่อนหน้านี้กูไม่รู้ว่ามันบั๊กหรือเป็นเพราะว่าอะไร
เก็บไปหมดแล้วแม่ไง
ผีมันอยู่ห้อง F1 เนี่ย วิ่ง พุ่งไปเกิดไหนอะ หรือว่าอาจจะลงลิฟต์ได้แล้วหรือไม่ก็ลิฟต์
เออมันเกิดตรงนี้ว่ะ
เออลงลิฟต์ได้แล้ว ไอ้เหี้ยไอ้ตะกี้ไม่ลงลิฟต์กัน แล้วทำไมตะกี้มึงไม่ลงลิฟต์
เมื่อกี้มันลงนี้ไม่ได้เว้ย
อ๋อเหรอ ดีดีดี แม่งลอยกันชิบหายแล้วมึง <laughs> ลอยไปนู่นแล้วคนหนึ่ง
บักไว้แล้วไอ้เหี้ย เอาว่าโผล่ที่ไหนวะ เฮ้ยดูดิ
บักออกไป <laughs> บักออกไปนู่นแล้ว
เออนี่ไงมาเปิดหน้าทางนี่ไง
เออ
จัดอ่ะ อยู่ข้างหลังเปล่าไว้ไอ้
ไป โอ้ยแหลกขึ้นเยอะทางนี้ไปไม่ได้
กระตุกชิบหายเลย
ทางนี้ไปได้ ทางนี้ไปไม่ได้ตรงไป
โอ้ยเหี้ยไหมไม่ได้หรอวะ ดูล่องหนอ่ะ
ห้องนี้เปิดได้ ห้องไหนเปิดได้อีก ห้องนี้เปิดไม่ได้ ห้องนี้ยังเปิดไม่ได้แน่นอน มาตรงห้องนี้ ไป
ก็ดีเลย
ห้องเนี้ย
เล่นกระตุกจัด
มีตัวใหญ่อยู่แน่นอน
ใหญ่มาโหไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
นี่นะเป็น
ห้องนี้ห้อง save กูคิดว่านะ เออห้องนี้ห้อง save มีเทียนอยู่ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว โอเค เรียบร้อยแล้วไป ท่อสีน้ำเงินมันเชื่อมไปตรงไหนวะ ตรงนี้มันคือที่ไหนเนี่ยไปไม่ได้นี่ทางตัน แล้วมันจะสร้างมาเพื่ออะไรวะ
นี่ไง
ไอ้เชี่ยคอมกูแรงขนาดเยี่ยงโคตรแหลกอะ ตอนนี้กูหลงทางหมดละ